บ่ค่อยขมดอกผักสลัดนี่
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวโจ้คือเก่าครับ มื้อนี้บ่าวโจ้ก็ได้เมนูเก่าครับ ตำบักหุ่ง หนีบ่พ้นตำบักหุ่งครับ มื้อใดก็กินแต่ตำบักหุ่งครับ แต่ว่าก็แซ่บคือเก่า กินดูก็แซ่บคือเก่าครับ กับทอดซี้นควายครับ เนื้องัว เนื้อควาย ไข่ข้าว ไข่ข้าวนึ่ง แล้วก็แกงหน่อไม้ส้มเหลือแต่วานครับ แซ่บคือเก่าครับ อุ่นกิน มาพี่น้อง หากับข้าวกับปลามากินซุมกันครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เฮาคือเก่าครับ นึ่งใหม่ฮ้อนๆ อันนี้เนาะ บ่าวโจ้ก็ การลงคลิปของบ่าวโจ้ก็สองมื้อครับ สองมื้อลงเทื่อ ก็ฝากพี่ฝากน้องเข้ามาเบิ่งแหน่นะครับ แต่ละคลิปก็ประมาณ
สอน
ร้อยหมื่น ประมาณ 100 วิวครับ <laughs> ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับ ที่เข้ามา
ช้อนเจ้าของไหม
นี่ช้อนตัว ช้อนเฮาอยู่นี่ เข้ามาชมมาเบิ่งให้บ่าวโจ้ครับ
ชิมฝีมือเด้อ
ก็อีกโดนอยู่ก็สิได้ 1,000 กดครับ ฝากพี่ฝากน้องเข้ามาซอยบ่าวโจ้เบิ่งให้เด้อ แซ่บครับ ตำบักหุ่งใส่บักกอก ส้มบักกอกดีๆ เนาะ แซ่บๆ ครับผม
แซ่บหลาย ซดเลยติ โอ้ กินกับอันนี้ก็เผ็ดตัวบัดนี้
เว้ย ตำบักหุ่งเผ็ดๆพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มฮ้อนๆ
ขอเป่าหน่อยเด้อ
แซ่บบ่
แซ่บ ตำให้กินแหน่เด้อ
กินดีกินง่าย มันผักสลัดนี่แหละครับ บ่ขมปานใด
บ่ค่อยขมดอกผักสลัดนี่ ตำบักหุ่งใส่ไข่ติ เด้อ
ลูกชิ้น
อ๋อ
แม่ประกอบพี่น้อง
อ๋อ ตัวนี้มันเฒ่าแล้วมันเลยขม มันแก่ มันเฒ่า เริ่มแล้ว
เผ็ดปะ
เผ็ด ของเข้ากันบ่ เผ็ด
แซ่บ ปลายังห่วยอยู่พี่น้อง
เป็นไง ฮ้อน แม่นอีหลี กินผักอันนี้ใส่นำค่อยหอม
เจออาหารดอก ผักอีตู่
มักหลายแม่นตำบักหุ่งเนาะ
ของแซ่บ น้ำส้มเบิดละ เหลือแต่ตอนไก่บัดนี้ โอ้ย มีน้ำหูน้ำตาแล้วพี่น้อง แซ่บมาก แซ่บมากเลย
แซ่บหรือเผ็ด
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
เผ็ดอีหลีตัวละ
<laughs> อันนี้ส้มเนาะ ลองมาเถอะแล้ว
ไปทานใช่ไหม เผ็ด
ยกผักยกพอดีละ
เผ็ด
บ่ได้ทีแล้วพี่น้อง บ่าวโจ้มีเด้อ อิหยังก่อน ถั่วดำบ่ ถั่วดำ บ่าวโจ้ใส่ข้าวเหนียวครับ มักใส่ข้าวเหนียวหลายๆ แซ่บๆ มาชิมนำกันครับ ต้องแซ่บๆกันครับ อ่ะ
บ่
บ่กินบ่ ชิมเบิ่ง
บ่
หอม อิ่มเรียบร้อย ตบท้ายของหวานครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้มื้อนี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวโจ้ต่อไปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้มื้อนี้ สวัสดีครับ